วันเกิดเหรอ เขาเลี้ยงงานรับปริญญา
รับปริญญารับปริญญา
congratulation
กูร้องเพลงทำไมเนี่ย โอ้โหผิดงานผิดงานปะโถ ตอนแรกเค้กก็ปัก Happy Birthday ไว้ฮะไม่เป็นไร
พี่สิงห์ครับ เป่าเค้กครับผม
ครับผมพอเค้กพอเค้ก
วันวันนี้อะไรนะ วันนี้อะไร
เข้าใจผิด
มันเป็น congratulation
นึกว่าวันเกิด วันเกิดสิงไง ไม่รู้เหรอ
วันเกิดเหรอไม่ใช่
ใช่วันเกิด
เขาเลี้ยงงานรับปริญญา ไม่ใช่หัว
ไม่ใช่วันเกิด
congratulation
กูร้องเพลงทำไมเนี่ย
ผิดงานผิดงานปะโถ
ตอนแรกเค้กก็ปัก Happy Birthday ไว้ฮะไม่เป็นไร
พี่สิงห์ครับ เป่าเค้กครับผม
ครับผมเป่าเค้กเป่าเค้ก
เข้าใจผิดนึกว่าวันเกิด
มันเป็น congratulation อ่ะเขิน
หน้าหน้าผมน่าจะอยู่
เขินแล้วหนึ่ง
แล้วเมื่อกี้สิงห์เพิ่งถามว่าวันเกิดใครเหรอ
แบบเนี้ย หน้าผมน่าจะอยู่แบบ
แล้วทุกคนเดินหยิบมาเลยนะเค้กมา
โอเค
ใครเสียงดังสุดคนนั้นอ่ะ
ครับผม
เอออ่ะตบมือตบมือ มันเป็นเค้ก congratulation เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันเกิดเหรอ เขาเลี้ยงงานรับปริญญา
รับปริญญารับปริญญารับปริญญา
กูร้องเพลงทำไมเนี่ยผิดงานผิดงานปะโถ
ตอนแรกเค้กก็ปัก Happy Birthday ไว้ฮะไม่เป็นไร
พี่สิงห์ครับ เป่าเค้กครับผม
ครับผมเป่าเค้กเป่าเค้ก
เข้าใจผิด
มันเป็น congratulation อ่ะเขิน
นึกว่าวันเกิด หน้าหน้าผมน่าจะอยู่
เขินแล้วหนึ่ง
แล้วเมื่อกี้สิงห์เพิ่งถามว่าวันเกิดใครเหรอ
แบบเนี้ย หน้าหน้าผมน่าจะอยู่แบบ
แล้วทุกคนเดินหยิบมาเลยนะเค้กมา
โอเค
ใครเสียงดังสุดคนนั้นอ่ะ
ยินดีด้วยครับ ครับผม อ่า
เอออ่ะตบมือตบมือ